สวัสดีครับทุกคนก็โอ้โหฮานอยเมื่อวานแนวทางก็ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่ง เข้าวันเดียวแล้วก็หลุดแนวทางช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะจับทางยากมากเลย จริงยึดตามสูตรไม่ได้ มันไม่เดินตามสูตรคือ มันกระโดด <laughs> แล้วก็มาเบิ้ลมาสองสามวันแล้ว เบิ้ลอะไรไม่เบิ้ลเบิ้ลศูนย์ศูนย์ด้วยเออ ศูนย์ศูนย์แปดแปดอะไรคือตัวเลขมันกระโดดอะ จาก ต่ำมาสูงอะไรประมาณนี้กระโดดไปมาคือเราจับทางยาก เนี่ยสองสามวันเนี่ยสังเกตแล้ว จับทางยากมากจริงๆตัวเลขอะไรก็งงเหมือนกันนะมันออกกระจายอ่ะคือออกแบบว่าไม่เกาะกลุ่มอ่ะ อืม แปลกมากเลยแล้วก็เลขตัวเดิมด้วยที่แปดสี่เออเมื่อวาน คิดว่าแปดสามจะมามันมาแปดสี่อืม อ่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครยังสู้ต่อเนาะก็ ลองดูเผื่อ เผื่อว่าเราจะจับถูกทางมันนะ จริง พอเราจับต่ำมันมาสูงพอจับสูงมันมาต่ำเออเมื่อวานสูตรมันมีศูนย์สามแต่ไม่จับมานะอืม คิดว่ามันจะมาสูงเออมาแค่ตัวเดียวแปดสี่ก็งงๆกับตัวเลขช่วงนี้จริงๆฮานอยมึนๆช่วงใกล้ปีใหม่นี้ออกแบบ หลุดลุ่ยกันเยอะหลายอาจารย์หลายสำนักจริงนะ <laughs> เอามาดูเลขในตารางวันนี้ ขอให้จับถูกก็แล้วกัน แปด เจ็ด หก แล้วก็ สี่ ห้าตัวเลขห้าตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะวันนี้ให้แบบกลางๆถึงไปสูงเนาะ อ่ะ หกสี่หกห้า เจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสี่แปดห้าเนี่ยแปดสี่แปดแปดสี่นี่ โอ้โหกี่รอบเลยนะเมื่อวานเจ็ดสี่ก็มาแล้วก็คือมันมาลูกแต่แต่ตัวเลขเดิมๆถ้ามันไม่เบิ้ลถ้ามันไม่ดึงลงต่ำจริงต่ำก็คือศูนย์ศูนย์นี่ มันมาหลายวันแล้วเนี่ยศูนย์ศูนย์เนี่ยงงเหมือนกันนะเนี่ย อ่า แปลกๆกับมันอ่ะชุดสามตัวผมชอบ ผมชอบ ตัวเนี้ยหกห้าหกเป็นหามอะแล้วก็ แปดแปดสี่ก็ยังชอบเหมือนเดิมจะบอกว่าให้แปดสี่แล้วมาแปดสามนะงวดนี้ <laughs> โอ้โห ก็ ตัวนี้ อืมแปดสี่เอาให้อีกเอาเอาให้หนำใจมาอีกมามาก็มาอีก อ่า ไม่ยอมเว้นสักวัน นี่คือชุดสามตัวเนาะ ใครจะรูดสี่รอบก็ได้ถ้างั้นก็เล่นเหมือนเดิมก็คือรอบ ปกติอะไรนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี โอเคนะครับก็แนวทางประมาณนี้ ถ้าใครยังไม่อยากลุ้นก็ดู ดูอ่าเฉยๆก็ได้เนาะ หรือใครยังจะสู้ต่อก็โอเคให้หกตัวแค่นี้ คิดว่า มานะ จับทางถูกนะวันนี้อ่ะ